เมื่อพบว่า their son or daughter ลูกชายหรือลูกสาวของพวกเขานั้น is sleeping in the gold mine หลับอยู่บนกองเงินกองทองนะครับ gold mine mine ตัวนี้แปลว่าเหมืองนะครับ gold แปลว่าทอง เหมืองทอง หลับอยู่ในเหมืองทองก็แปลเป็นสำนวนว่าหลับอยู่บนกองเงินกองทองนั่นเอง หน้าที่ 30 นะครับผมหนังสือ Smile 3 วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .3 ทั่วประเทศนะครับ ที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับผม ขั้นตอนที่ 3 นะครับของการทำโปสเตอร์นะครับ แต่ย้ายมาอยู่ในหน้านี้นะครับ ก็คือให้ put the poster ให้นำโปสเตอร์นั้น on the board คือนำไปแปะนำไปปิดไว้บนบอร์ด หรือบนกระดานดำหรือบนแผ่นป้ายที่ทำประชาสัมพันธ์ในโรงเรียนนะครับ บอร์ดที่นำมาประชาสัมพันธ์นะครับก็คือ the weather นะครับเกี่ยวกับสภาพอากาศ ก็มีรูป 3 รูปนะครับ คุณครูก็เลยเขียนนะครับ ภาษาอังกฤษมาให้นี่ในหนังสือไม่มีนะครับ คุณครูเขียนมาให้ ตรงกับภาพนี้ก็คือ it's cold นะครับ ก็คือสภาพอากาศหนาว ตรงกับภาพนี้นะครับ it's rainy นะครับ ก็คือมีฝนตกชุกนะครับ มีฝนชุก ภาพนี้นะครับ it's stormy นะครับ ก็คือมีพายุกระหน่ำนะครับ หรือมีพายุซัดนะครับนะ โอเคนะครับ ประมาณนั้นนะครับนะ และแล้วก็หน้า 30 ก็จบนะครับผม บางหน้าก็อาจจะสั้นนิดหนึ่งนะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.